สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel kratibnoi trendytarot นะคะ channel ดีๆที่มีเรื่องไพ่ยิปซีมาฝากนะคะเอาละค่ะเรามาดูดวงกันนะคะในท่านที่เกิดในราศีพฤศจิกดวงในเดือนมีนาคมจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ในเดือนมีนาคมนะคะในเรื่องเกี่ยวกับการเงินเนี่ยท่านที่อยู่ในราศีพฤศจิกกระแสการเงินมันมีพัดเข้ามาแต่เป็นเงินเล็กๆน้อยๆดังนั้นเนี่ยคนราศีพฤศจิกเนี่ยถ้าไม่ได้นับว่าทำงานกินเงินเดือนเนี่ยต้องหมั่นเก็บดีๆนะคะเป็นเพราะว่าเงินมันจะเป็นแบบเงินกระจุกกระจิกเล็กๆน้อยๆมีเข้ามานะคะมีเข้ามาแต่ว่าเป็นเงินก้อนไม่ใหญ่นักหรือเป็นเงินเล็กๆน้อยๆจริงๆดังนั้นเนี่ยต้องสะสมหมั่นออมเอาเองก็จะทำให้แบบมีรายได้เข้ามานะคะส่วน ในเรื่องเกี่ยวกับตรงที่เขาเรียกว่าในเรื่องเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายเนี่ยในไพ่มันขึ้นบอกว่าก็มีค่าใช้จ่ายกระทันหันเกิดขึ้นได้แล้วช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังตัวคุณเองว่าระวังเรื่องการไม่สบายด้วยนะคะก็ถ้าเกิดระวังตามนี้ก็ยังถือว่ามันก็ยังพอไปได้เรื่อยๆอยู่ ทีนี้ในท่านที่เป็นพนักงานบริษัทเนี่ย ในท่านที่เป็นพนักงานบริษัทถ้าเกิดจะหางานช่วงนี้อาจจะยังแบบไม่มีการตอบรับนะคะแล้วก็ระวังอย่าไปพูดเรื่อง การจะหางานใหม่ในที่ทำงานนะคะเดี๋ยวเจ้านายได้ยินเข้ามันจะไม่ดีนะคะแล้วก็จะมีผลในเรื่องเกี่ยวกับการงานแต่ถ้าเกิดว่าถามบรรยากาศในการทำงานจะเห็นว่ามันยังพอทำงานไปได้เรื่อยๆก็เบื่อเซ็งๆแต่ก็ยังทำที่นี่ไปได้เรื่อยๆนะคะ ส่วนท่านที่เป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยคุณกำลังอาจจะหน้ามืดว่าธุรกิจจะเป็นยังไงต่อไปแต่อยู่ดีๆเหมือนได้ไอเดียมาจากต่างประเทศลอง search ดูในอินเทอร์เน็ตก็ได้นะคะหรือเป็นไปได้ว่าไอเดียมาจากเพื่อนก็ได้จึงทำให้คุณแบบคิดไอเดียในการทำงานได้ก็ทำให้มีกระแสการเงินเล็กๆน้อยๆพัดเข้ามาอีกละลอกหนึ่งนะคะ ในเรื่องความรักถ้าในคนโสดนะคะจะมีคนที่แบบว่าอาจจะเข้ามาเป็นเพื่อนหรือผ่านทางเพื่อนเข้ามาก็ได้เข้ามาพูดจาหยอกล้อหรือแบบมาคุยแบบกึ่งจีบนะคะแต่ยังไม่ ได้ชัดเจนว่าจะจีบคุณจริงๆดังนั้นใครก็แล้วแต่นะคะที่มีคนเข้ามาคุยแบบนี้เนี่ยอย่าเพิ่งคาดหวังว่าจะได้เป็นแฟนกันนะคะเดี๋ยวจะเสียใจเป็นเพราะว่าจากหน้าไพ่เนี่ยมันเป็นในลักษณะตรงที่ว่าเขามาคุยแก้เซ็งแก้เหงาดังนั้นต้องดูนานๆถ้ามีคนเข้ามาคุยนะคะส่วนในคนแต่งงานแล้วเนี่ย หรือคนที่มีแฟนแล้วแล้วแบบมีความสัมพันธ์กันแล้วอาจจะต้องระมัดระวังนะคะเป็นเพราะว่าหน้าไพ่มันขึ้นว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่พร้อมอาจจะต้องป้องกันให้ดีๆ เป็นเพราะว่ามีแนวโน้มว่าอาจมีบุตรได้แบบไม่ได้คาดคิดนะคะทีนี้ถ้าเกิดว่าไม่ใช่เรื่องบุตรจะเป็นเรื่องอะไรก็จะเป็นเรื่องในลักษณะตรงที่ว่าปัญหาเรื่องการเงินที่จะต้องคุยขบคิดร่วมกันแต่ว่า กระแสการเงินก็ยังมีเข้ามานะคะก็ทำให้ตัวของคุณเองนั้นน่ะยังจะพอสบายใจได้เพียงแต่ว่าอาจจะต้องเขาเรียกว่าต้องคุยกันนิดนึงว่าแบบ ภาระค่าใช้จ่ายมีอะไรบ้างรับผิดชอบกันได้ประมาณแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นการคุยกันแบบนั้น ส่วนในเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพนั้นน่ะระมัดระวังเรื่องการเดินลื่นล้มดีกว่าค่ะเป็นเพราะอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องข้อกระดูกต่างๆในร่างกายได้อันเนื่องจากการลื่นล้มนะคะ เอาละค่ะก็ครบแล้วนะคะสำหรับท่านที่เกิดในราศีพิจิกหากท่านใดชอบนะคะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์แล้วก็กดติดตามกระติ๊บน้อยtrendytarot ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ